สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอคลิปนะครับเกี่ยวกับ ปูนานะครับ วันนี้เพื่อนๆที่ติดตามเรื่องปูนานะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ เพราะว่าคุณพ่อไม่สบายนะครับ แอดมิดนะครับ ช่วงที่แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก็ต้องไปดูแลนะครับ ดังนั้น เราก็มีงานประจำด้วยนะครับ ก็จะส่งผลต่อ สวนนะครับที่สวนเนื่องจากว่าเราเลี้ยง หลายอย่างนะครับ มีทั้งปูนากบนะครับ มีทั้งไก่ไข่ มีทั้งหมู มีทั้งปลานะครับ มีทั้งจิ้งหรีดดังนั้นมันหลายอย่าง ก็ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ก็เลยเจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับปูนะครับ ปูนานะครับ ก็คือ มันมีปูนาที่มันตายนะครับ เนื่องจากว่า เราไม่ได้อยู่ ดูแลนะครับ นะครับ สองสามวันติดต่อกันนะครับ มันก็เลยทำให้ปูนั้นมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ก็คือมีการตายนะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาพูดถึงสาเหตุนะครับ ที่ปูมันตายว่า เอ มันเป็นจากอะไรนะครับ ถ้าเราแก้ถูกจุดนะครับ มันก็จะลดอัตราการตายของปูนาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงปูนานะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ แต่ละสาเหตุว่ามัน ถึงทำให้ปูมันตายนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เราจะได้ แก้ถูกจุดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เลี้ยงปูนานะครับ จะมือใหม่มือเก่านะครับ ก็จะประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ละข้อว่าเป็นอย่างไรครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ ไม่ได้อยู่สวนนะครับ หลายวันนะครับ ไม่ได้ มาดูแลนะครับ ก็เจอปัญหานะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็คือ มีปูนานะครับ ตายนะครับ นี่นะครับ บ่อนี้ก็จะ ทำมา พิเศษนะครับ เพื่อจะให้ปูนั้น อยู่ได้ดีนะครับ ก็จะมีปูบางส่วนนะครับ ที่มันตายนะครับ นี่นะครับ เนื่องจากไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ สาเหตุแรกเลยนะครับ ก็คือ เราไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับทำให้ปู มันตายนะครับผม ครับก็ อันดับแรกเลยนะครับ สาเหตุแรกนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นสภาพอของ น้ำนะครับ แล้วก็ใต้บ่อนะครับ นี่นะครับคือน้ำที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมา ประมาณ สามสี่ วันนะครับ แล้วก็อีกอย่างเราให้อาหารสดนะครับ นี่นะครับการให้อาหารสดนะครับ กินไม่หมดนะครับก็ทำให้น้ำเสียนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ สาเหตุแรกเลยนะครับ ก็ทำให้น้ำ ไม่มีออกซิเจนนะครับเพราะว่าปูนะครับต้องใช้ น้ำที่สะอาดในการที่จะฟอกอากาศนะครับฟอกอากาศ เปลี่ยน แลกเปลี่ยนนะครับออกซิเจนนะครับเขาก็จะ เวลาท่านใดที่เลี้ยงก็จะสังเกตนะครับมันจะ ปูมันจะมีการปล่อยน้ำแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับ เป็นการฟอกอากาศนะครับ เมื่อเจอน้ำที่ไม่มีออกซิเจนนะครับหรือมันเน่ามันเสียมันก็ การฟอกอากาศไม่สมบูรณ์นะครับก็จะทำให้เขาตายนะครับตาย นะครับสาเหตุแรกเลยนะครับก็คือน้ำนี่นะครับสภาพน้ำเสีย สอง สองก็คือ อ่า อากาศนะครับ อากาศที่ เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ กลางคืนหนาว กลางวันร้อนนะครับ กลางคืนหนาวกลางวันร้อนนะครับ ก็ส่งผลให้ปูตายได้เหมือนกันนะครับ อันที่สองนะครับอากาศนะครับอากาศ อันนี้เราก็ ต้องหาวิธีแก้ให้ได้นะครับก็คือ อาจจะเพิ่มความอบอุ่นให้เขานะครับโดยใส่ที่หลบเยอะๆนะครับ ใส่น้ำน้อยๆนะครับผม นะครับข้อที่สองนะครับผมข้อที่สามก็คือ ปู นะครับ ปูอายุเยอะนะครับนี่นะครับ ปูอายุเยอะนะครับ ก็อาจจะทำให้เขาตายได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่าการ ปรับสภาพของเขานะครับในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของอากาศหรือน้ำ นะครับเขาก็จะตายเร็วเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วไม่แข็งแรงนะครับอย่างตัวนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ โดยสภาพก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนื่องจากมี การ หลุดของขาไปบางส่วนนะครับ เนี่ยน่าจะเกิดจากความเครียดนะครับหรือก็ด้วยอายุไขของเขานะครับเนื่องจากอายุเยอะแล้วนะครับแนวกล้ามใหญ่นะครับ ก็จะเป็นสาเหตุที่สามนะครับผม แล้วก็สาเหตุที่สี่นะครับ ก็คือ อที่หลบนะครับที่หลบน้อยเกินนะครับ ปูนะครับเกิดการเผชิญหน้ากันนะครับมีการทำร้ายกัน ทำร้ายกันเกิดขึ้นก็ส่งผลให้ มีการหลุดของขานะครับหรือมีการหนีบกระดองกันจนแตกนะครับ ก็ทำให้ปูตายนะครับเป็นอันดับที่สี่ตามมานะครับ อันดับที่สี่นะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ สาเหตุต้นๆก็มี เรื่องน้ำนี่แหละนะครับเรื่องน้ำแล้วก็ การเพิ่มที่หลบให้เขานะครับผม เพิ่มที่หลบนะครับเยอะๆนะครับ ขาดการดูแลไปสักพักหนึ่งนะครับก็นะครับผลที่ตามมาก็คือเกิดการตายนะครับผม แล้วก็อาหารสดที่ให้นะครับ นะครับให้เสร็จแล้วนะครับก็วันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำเลยนะครับ อันนี้จนมันเน่าหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เราไม่ได้อยู่สวนอยู่ฟาร์มนะครับคุณพ่อไม่สบายนะครับ หายไปเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ ผลที่ตามมาก็ประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่ทำให้ปูตายนะครับดังนั้น ท่านใดที่เลี้ยงปูนาในระบบน้ำใสบ่อปูนก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ มันไม่เหมือนบ่อดินนะครับที่เราไม่ต้องดูแลรายละเอียดเยอะนะครับ ก็มาพูดถึงคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับสาเหตุ ที่ปูมันตายนะครับผมก็ เราจะได้แก้ถูกจุดนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างยังไงนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะนำเสนอว่าปูสายพันธุ์ไหนนะครับที่ เหมาะแก่การเลี้ยงนะครับ เหมาะแก่การเลี้ยงก็คือมัน เลี้ยงง่ายนะครับทนต่อโรคก็คือตายยากนะครับเลี้ยงง่ายตายยากตัวโตตัวใหญ่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาชม
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ
เรื่องราวของคนคนนี
เพื่อนๆครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีค้รับ
ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร
อย่าลืมกดติดตาม
มีแต่ความจริงใจมอบให้
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ฝากกดติดตาม subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังให้ฉันไปต่อ กับช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือน